หน้าอกอยู่กับคุณไปตลอดชีวิต อยากมีหน้าอกที่สวยๆ ต้องรู้วิธีดูแลค่ะ สวัสดีค่ะ กี้เองค่ะ อรพันธ์เจริญชัย ถ้าถามกันตรงๆเลยนะคะว่าใครเคยดูแลหน้าอกบ้าง จะมีสักกี่คนคะที่ตอบว่าดูแล เท่าที่กี้รู้มานะคะ ปัญหาเกี่ยวกับหน้าอกเนี่ยคือมีทุกวัยเลยค่ะ ตั้งแต่วัยรุ่นจนถึงวัยทองค่ะ ตอนวัยรุ่นก็มีหน้าอกเล็กก็ถามตัวเองอยู่ตลอดว่าพอจะมีวิธีไหนบ้างทำให้หน้าอกใหญ่ขึ้นนะคะ แต่พอมาตอนนี้ค่ะหน้าอกใหญ่ขึ้นแล้วก็คือเสี่ยงกลัวเรื่องของความหย่อนยานนะคะ แต่บางคนค่ะหน้าอกเล็กก็มีปัญหาเกี่ยวกับความหย่อนคล้อยหรือว่าหน้าอกเหลวอีก ซึ่งสารพัดทั้งหมดทั้งหาทั้งมวลเนี่ยคือเป็นปัญหาที่คือแบบ ทุกคนเนี่ยหมดความมั่นใจมานักต่อนักแล้ว ยกตัวอย่างอย่างกี้เองนะ แต่ก่อนเนี่ยกี้เป็นคนมีหน้าอกเล็กมาก เพิ่งจะมาหน้าอกใหญ่เนี่ยตอนมีลูกค่ะ พอหน้าอกเล็กแล้วเนาะก็อยากจะหน้าอกใหญ่ พอหน้าอกใหญ่แล้วก็ชักจะมีปัญหาอีก คือแบบกี้ก็ตือต้องไม่ไหวแล้วกี้ต้องมาดูแลตัวเองอย่างจริงจัง พอกี้เต็มที่กับมันเนี่ยคือกี้ก็ต้องดูแลมันจริงจัง กี้ก็เลยมีความรู้ด้านนี้เยอะขึ้น และกี้ก็ได้รู้จักกับ HAPCEN ค่ะ ซึ่งเป็นแบรนด์สบู่เกรดพรีเมียมนะคะ เป็นสบู่กระชับผิวให้ผลลัพธ์ ทู in วัน เลยนะคะ ในเรื่องของการบำรุงผิวให้กระจ่างใส แล้วก็ผิวเด้งผิวกระชับ เติมเต็มความมั่นใจค่ะ ทางแบรนด์นะคะเขาอ่ะจะพัฒนาคอนเทนต์เพื่อให้ผู้ชมเนี่ยได้รับความมั่นใจในการใช้มากขึ้นนะคะ กี้ก็เลยได้มาร่วมงานกันค่ะ สบู่ HAPCEN นะคะ ที่กี้ชอบเลยจริงๆแล้วเนี่ยเป็นสบู่กลีเซอรีนเกรดล้างหน้านะคะ ที่มีกรรมวิธีผลิตเฉพาะนะคะ ตากนานถึง สอง สัปดาห์เลยนะคะ ให้ดูกันเลยนะคะ ว่าตัวนี้เนี่ยเขามีให้ความชุ่มชื้นที่สูงมาก แล้วก็ฟอกได้นานต่อเนื่องถึง ห้า นาทีค่ะ บางคนนะคะก็เอามาฟอกผิวหน้าหรือว่าผิวกายหรือว่าเอามานวดหน้าอกนะคะ ส่วนตัวกี้นะคะก็ชอบเหมือนกันนะคะ กี้จะเอามานวดหน้าอกประจำเลยนะคะ พอเวลาล้างออกแล้วนะคะ จะรู้สึกเลยว่าผิวเนี่ยกระชับขึ้นมากๆนะคะ ใครที่ยังไม่เคยลองใช้สบู่ตัวนี้นะคะ อยากให้ลองใช้ดูสักครั้งหนึ่งในชีวิตค่ะ กลับมาต่อเรื่องหน้าอกกันค่ะ บางคนก็คิดว่ามันเป็นเรื่องกรรมพันธุ์มายังไงก็ปล่อยมันไปแบบนั้นเถอะ แต่ว่าจริงๆแล้วนะคะมันก็เป็นเรื่องธรรมชาติแหละเนาะ ก็ต้องดูแลกันหน่อยนะคะ เช่นเรื่องการกินอาหาร การพักผ่อนให้เพียงพอ การสวมชุดชั้นใน การนวดหน้าอกนะคะ หรือว่าการออกกำลังกาย และที่สำคัญค่ะ อย่าไปเครียด อย่าไปกังวลนะคะ เดี๋ยวมันจะห่อเหี่ยว หมดความมั่นใจไม่เป็นตัวของตัวเองอีก สำหรับใครนะคะที่หันมาเริ่มต้นดูแลตัวเองนะคะ กี้ก็แนะนำเลยนะคะว่าให้กด subscribe นะคะ หรือว่ากดกิ่ง หรือว่า แอดไลน์ HAPCEN ได้เลยค่ะ กี้รับรองเลยค่ะว่าความรู้จัดหนักจัดเต็มอย่างแน่นอนค่ะ เพราะทาง HAPCEN นะคะ รวมถึงกี้และผู้เชี่ยวชาญอื่นๆนะคะ จะออกมาให้ความรู้ how to ต่างๆ ทุกเรื่องที่ผู้หญิงอยากรู้ ครอบคลุมในหลายๆเรื่องค่ะ เช่น การทำความสะอาดผิว การบำรุงผิว รวมถึงการแต่งหน้า การให้ข้อมูลผลิตภัณฑ์ครบถ้วนอย่างตรงไปตรงมา ปัจจุบันค่ะมีคลิป How to เกือบ ห้าร้อย คลิปแล้วค่ะ ก็อยากจะเชิญชวนเพื่อนๆทุกคนนะคะ ไปติดตามค่ะ และเข้าไปแชร์ประสบการณ์และรับความรู้กันค่ะสำหรับวันนี้นะคะกี้ก็ขอตัวไปก่อนค่ะ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ